สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน รวมไปถึงเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบเพื่อเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ วันนี้เราก็จะพาพี่น้องนะคะมาดู กบที่วางไข่ นะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะเราก็ได้ลงไปนะคะ ก็คือเราจับคู่ กบพ่อแม่พันธุ์นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ มาคลิปนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็ ให้พี่น้องเกษตรกร นะคะได้ชมนะคะว่า พ่อแม่พันธุ์ที่ ได้เอาลงไปแล้วนะคะ มีการวางไข่เยอะมากนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเยอะมากนะคะ เนื่องจากว่า อากาศก็ดีนะคะ พ่อแม่พันธุ์ก็สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ นะคะ ก็ประจวบเหมาะกับฝนตกด้วยนะคะ เราก็เลยเอาลงแล้วก็ ไม่ได้ทำฝนเทียมให้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วนะคะ เราก็ รอโอกาสนะคะเหมาะๆแล้วก็เอาลงไปนะคะ สังเกตได้ว่าสีดำๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เป็น ไข่กบนะคะที่กบได้ผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็ฉีดน้ำเชื้อนะคะ แล้วก็ได้กบแม่พันธุ์ก็ได้ไข่ออกมานะคะ ก็ถือว่าเป็นผลที่น่าพอใจสำหรับ ลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะ เพราะว่า ผลผลิตล็อตนี้นะคะ ถือว่าเยอะมากนะคะ เยอะพอสมควรนะคะ กบพ่อแม่พันธุ์ ก็ มีการ แบ่ง ช่วงนะคะ ที่จะวางไข่หรือยังไม่พร้อมที่จะวางไข่นะคะ เพราะว่าหลายๆเป็นเดือนนะคะที่ลูกอ๊อดได้พักนะคะ แล้วก็ ค่อยให้ ทีละ10-20คู่เนี่ยผสมพันธุ์ไปก่อนนะคะ และทีนี้ก็มาครั้งนี้นะคะเนื่องจากว่าฝนตกแล้วก็อากาศเหมาะ ลูกอ๊อดก็เลยเอาลงทั้งหมดเลยนะคะ ก็ไม่ได้นับเหมือนกันว่ากี่คู่นะคะ ก็เลยเป็นผลออกมาอย่างที่เห็นนะคะ ก็เกินคาดนะคะ ก็รู้สึกยิ้มได้นะคะ ที่กบของเราได้วางไข่เยอะขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ เกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ หากท่านมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ลูกอ๊อดเองก็จะเข้าไปตอบนะคะ แล้วก็พูดคุยกันเนาะนะคะ สำหรับพี่น้องที่จะติชมหรือว่า คอมเมนต์นะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณเกษตรกรแล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้กับลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ท่านสามารถรับชมคลิปย้อนหลังได้นะคะ ที่ YouTube Channel นะคะ แล้วก็ Playlist นะคะลูกอ๊อดเองก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อง่ายต่อการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ รับรองว่าท่านจะมีความรู้เพิ่มเติมแน่นอนนะคะ ตอนแรกที่เห็นก็ตกใจนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไข่มานานใช่ไหมคะ และทีนี้พอมางวดนี้นะคะ ก็ถือว่าไข่เยอะนะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ภูมิใจนะคะ ที่เห็นไข่เยอะขนาดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วย ท่านก็จะทำให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลูกอ๊อดฟาร์มกบที่ลงไปในแต่ละคลิปที่ลงไปในแต่วันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านนะคะ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่สนใจในการเลี้ยงกบอยู่แล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ